จ้ะโอเค
ครับ
จะจะเริ่มฝั่งนี้เหมือนเดิมเหรอ
เออเขาเขาเปลี่ยนระเบิดแล้ว
ถ้าไปจะใช้เวลานานอ่ะ
เอาไปเลยต้องจัดเวลาแล้ว
จับเวลาแล้ว
ไม่ต้องไปเลยพี่เจี๊ยบอยู่สมุทรสาครพอเขาบอก
เอาเลย เอาจริงเหรอ
โอเคพี่พร้อมไหม
เริ่ม ทางนี้ไหม
พร้อมยังคุยกัน
เดี๋ยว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 
เอาเปิดตาก่อน
ตกลงทางนี้ไปทางนี้หรือทางเดิม ลง
ทางเดิมได้
ทางเดิมก่อน
ทางเดิมโอเค
เพราะว่าระเบิดเปลี่ยนไปแล้ว
พร้อมปะ
เดี๋ยวให้ประเด็นหน่อยครับ
พร้อมแล้วปิดตาไม่คุยกันแล้วนะครับรอบสุดท้ายอ่ะเข้าไปคุยกันอ่ะอ้าวเริ่มนะครับ ผ่านครับ ผ่าน ผ่านไป
ไป
ไปครับ
ตาย
วันที่สองครับ
ก็รู้อยู่แล้วนี่
ผ่าน
ก็
ผ่าน
เขา
ผ่าน
กำหนดไว้เหรอ
ผ่าน ผ่าน ไป
ลม
ปิดตาเปิดครับ ออกมาหาครับผ่านช้าๆครับครับผ่าน ผ่าน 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 ผ่านครับรอบที่สองนะครับ activity นะครับ